ต่อไปลำดับอนุกรมตอนที่สิบแปดแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ นะแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ จะทำข้อที่สี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ข้อที่สี่ บอกว่าจงหาผลบวก เป็นพจน์แรกของอนุกรม เก้าบวกเก้าเก้าบวกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวก อันนี้เนาะ เนี่ยเก้าเก้าเก้ามี n ตัวก็ทำเก้า เก้าตัวนี้ทำเป็นสิบลบหนึ่ง เก้าเก้าเก้าเป็นร้อยลบหนึ่งอันนี้หนึ่งพันลบหนึ่ง ก็คือสิบกำลัง n ลบด้วยหนึ่งเองเพราะว่า สิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังสอง สิบกำลังสามลบหนึ่ง สิบกำลังเอ่อสิบกำลังสองลบหนึ่ง สิบกำลังสามลบหนึ่งนี่คือสิบกำลัง n ลบหนึ่ง ก็ดึงพวกนี้ออกมาสิบร้อยพันดึงออกมาตรงนี้มันคือสิบ สิบกำลังสอง สิบกำลังสาม สิบกำลัง n ถ้าลบหนึ่งนี่มันจะมีอยู่สิบ มีอยู่ n ตัวลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งมี n ตัวก็คือลบหนึ่งคูณ n นั่นเอง ตรงนี้ก็คือหาสูตรผลบวกอนุกรมเรขาคณิต เอ หนึ่ง พจน์แรกคือสิบอัตราส่วนร่วม r สิบกำลังสองหารสิบก็คือสิบเท่ากับนี้แทนเข้าไป เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กับ n ส่วนหนึ่งลบ r แทนเข้าไปในสูตรอย่างเงี้ยสิบ เอ หนึ่งคือสิบวงเล็บหนึ่งลบสิบกำลัง n ส่วนหนึ่งลบสิบ ลบ n ลอกลงมาต่อไปก็ จะได้หนึ่งลบสิบก็คือลบเก้า นะก็ได้เป็นลบสิบส่วนเก้า หนึ่งลบสิบกำลัง n ตามลบ n เอาลบคูณเข้าไปก็ได้เป็นลบหนึ่งเอาลบคูณลบเป็นบวกได้สิบกำลัง n ลบ n ตามท้ายก็ได้คำตอบตามนี้ ข้อที่ สี่ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปดูข้อต่อไปคือข้อที่ห้า ข้อที่ห้าโจทย์ก็จะ แปลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะ โจทย์จะแปลงแปลงไปนิดนึงก็คือ นี่ หาค่าของห้าบวกห้า ห้าบวกห้า ห้า ห้าตรงนี้มีสิบตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวก็แปลง เราเอาตัวประกอบร่วมห้ามาข้างนอกนี่วงเล็บนะ วงเล็บ หนึ่งบวกสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ เอาห้าเป็นตัวประกอบร่วมมาเห็นไหมทำแบบนี้ ถ้าคูณไปก็จะเหมือนตรงนี้เหมือนเดิมก็คูณได้เก้าส่วนเก้าต่อไปเอาห้ามาข้างนอกนะ เก้าคูณเข้าข้างในกลายเป็นแบบนี้เห็นไหม เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสิบเป็นเก้า เก้า เก้าสิบร้อยสิบเอ็ดเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าออกมาเป็นสิบตัว ก็ทำออกมาขอทำตรงนี้ ห้าส่วนเก้า เก้าคือทำคล้ายๆข้อเมื่อที่สี่ เก้าคือสิบลบหนึ่ง เก้า เก้าคือสิบกำลังสองลบหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือสิบกำลังสามลบหนึ่ง ตัวนี้มีสิบตัวก็คือสิบกำลังสิบลบหนึ่งทำออกมาเพราะนั้นตัวพจน์หน้ากลุ่มแรกกลุ่มนี้ <coughs> เป็นอนุกรมเรขาคณิต เอ หนึ่ง ให้สูตรผลรวม เอ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งลบ r n ส่วนหนึ่งลบ r เอ หนึ่ง พจน์แรกคือสิบ r คือสิบกำลังสองหารสิบ r ก็คือสิบอันนี้ เราหาแล้วเนาะ r ก็สิบกำลังสอง r คือสิบแทนเข้าไป แทนในสูตรนี้เข้าไปตามปกติ ลบหนึ่งคูณสิบก็ได้ลบสิบ ทำออกมาห้าส่วนเก้าหนึ่งลบสิบก็ติดลบเก้าไว้ข้างล่างนะก็เป็นสิบวงเล็บหนึ่งลบสิบลบสิบ ลบสิบลอกลงมา ต่อไปเอาเครื่องหมายลบขึ้นมา คูณเข้าไปข้างในนี่คูณเข้าไปข้างในนี่ก็เป็นสิบส่วนเก้า อันนี้ก็เป็นลบหนึ่งลบคูณลบเป็นบวกสิบกำลังสิบ เก้าอันนี้คอรนอสองจำนวนคอรนอคือเก้า เก้าหารเก้าได้หนึ่งครั้งหนึ่งคูณตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะ อันนี้ตัวส่วนตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม หนึ่งหารเก้าได้เก้าครั้งเก้าคูณสิบได้เป็นเก้าสิบได้ลบเก้าสิบ ทำออกมา ได้ห้าส่วนแปดสิบเอ็ด อันนี้สิบคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสิบ สิบคูณสิบกำลัง สิบเป็นสิบกับสิบกำลังสิบเอ็ดคูณกันกำลังมารวมกันเนาะ อันนี้ลบเก้าสิบก็ลอกลงมา ก็ได้คำตอบห้าส่วนแปดสิบเอ็ดสิบกำลังสิบเอ็ดลบลบสิบก็ลบเก้าสิบกลายเป็นลบร้อย ก็โอเคเนาะก็ได้แค่นี้นะจบ